สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำระบบสต็อกสินค้านะครับ พอเราเปิดหน้าแรกขึ้นมาแล้วนะครับให้เรา มากดตรงฟอร์ม1ตรงนี้นะครับ กดไปที่1ทีแล้วก็เปลี่ยน ชื่อจากฟอร์ม1นะครับเป็น login.vb นะครับ แล้วเราก็กด yes เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่หน้าพื้นที่ตรงนี้1ทีนะครับ แล้วเราก็ มาเลือกตรงนี้นะครับ ตรง start position นะครับให้เราเปลี่ยนเป็น center screen นะครับเพื่อจะได้มันจะได้เปิดมาแล้วมันจะอยู่หน้าตรงกลางเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา จาก text ตรงนี้นะครับกดไปที่ พื้นที่ตรงนี้1ทีแล้วก็ จาก text ตรงนี้ที่เป็นฟอร์ม1ให้นะครับให้เราเขียนเป็น login นะครับ แล้วก็ เราสามารถเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ back color สีพื้นหลังตรงนี้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ เอา label นะครับ เอา label ใส่มาแล้วเราเขียนว่า เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วเราก็มาปรับขนาดปรับฟอนต์ได้ตามใจชอบเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเพิ่ม Picture Box นะครับเข้ามา แล้วก็ให้เรานะครับใส่รูปที่มันเกี่ยวกับ เหมือนเข้าสู่ระบบรูป User อะไรอย่างเงี้ยนะครับ และตรงนี้นะครับเราก็ปรับเป็นซูมนะครับเพื่อมันจะได้พอดีนะครับ แล้วก็ คัดลอก label มานะครับตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนว่า username นะครับ แล้วก็คัดลอกมาอีกนะครับ เขียนว่า password นะครับ แล้วเราก็ปรับขนาดตามใจชอบนะครับ อันนี้เราจะปรับเป็น 18 นะครับ แล้วก็ให้เรา ลาก text box มานะครับ เพิ่ม text box เข้ามา 2 อัน แล้วก็ให้เราคัดลอกลงมานะครับ แล้วก็เพิ่ม button ขึ้นมา 3 อันนะครับ อันแรกนะครับ เราจะเขียนว่าตกลงนะครับ คัดลอกมานะครับ อันนี้เราจะเขียนว่า ยกเลิกนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เราจะเขียนว่าออกนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกที่ปุ่มออกนะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์ me.close นะครับ ก็คือปิดนะครับ เวลาเรากดออกก็คือจะปิดออก แล้วก็ มาดับเบิลคลิกที่ปุ่มยกเลิกนะครับ พิมพ์ text box 1 นะครับ .text เท่ากับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือ text box 2 นะครับ .text เหมือนกัน แล้วก็ กดที่โปรเจกต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ add window form นะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมนะครับ ตรง rename เขียนว่า main menu นะครับ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนสีเหมือนเดิมเลยนะครับ เปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งอะไรที่เราปรับไว้เหมือนตอนแรกเลยนะครับ ตรง Start Position นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น Center Screen แล้วก็ ตรง Text นะครับ ตรง Text ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นเมนูนะครับ หลังจากนั้นก็ ให้เราดับเบิลคลิกที่ปุ่มตกลงนะครับ พิมพ์ if นะครับ วงเล็บเปิด text box 1 text box 1 text นะครับ เท่ากับ admin text box 2 text เท่ากับ1 2 3 4นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับอันนี้ แล้วก็วงเล็บปิดด้วยนะครับ แล้วก็ enter ลงมาเลยนะครับ แล้วต่อไปก็ให้เราพิมพ์ main menu นะครับ dot show แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ มี dot hide นะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ให้เราลองรันดูนะครับ อันนี้เราก็ลองกรอกลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ พอเรากดตกลงมันก็จะมาขึ้นหน้าเมนูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำต่อนะครับ แล้วก็ให้เรามากดตรง ช่อง text box 2 ตรงนี้นะครับ มากด text box 2 แล้วก็ ตรง password ตรงนี้นะครับ password char ให้เรา เป็น เครื่องหมายอย่างนี้นะครับ ก็คือพอเวลาเรากดตรง password มันจะได้ขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่เห็นนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกที่ปุ่มตกลงอีกทีนึง แล้วก็ อันนี้นะครับ เราจะ เขียนว่า else if นะครับ วงเล็บเปิด text box นะครับ text box 1นะครับ dot text แล้วก็ enter ลงมานะครับ ต่อไปเราก็เขียน message box นะครับ dot show นะครับ วงเล็บเปิดตรงนี้นะครับ เขียนว่า คุณยังสมมตินะครับถ้าเราลืมกรอกช่องไหนไปนะครับสมมติถ้าเราลืมกรอกช่อง username นะครับถ้าเราใส่โค้ดตรงนี้มันก็จะพอเราลืมใส่พอเรากดลองกดตกลงนะครับมันก็จะขึ้นว่าคุณยังไม่ได้ใส่ username อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะลองทำให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เรา สามารถคัดลอกลงมาได้เลยนะครับ แล้วเราก็วางนะครับแต่ตรงนี้เขียนเป็น text box 2นะครับ จากตรงนี้นะครับคุณยังไม่ได้กรอก username นะครับให้เราเปลี่ยนเป็น password นะครับก็คือช่อง text box 2นะครับ เช่นอย่างนี้นะครับสมมุติเรากรอกช่อง username แล้วนะครับแล้วเราลองกดตกลงแต่เราลืมกรอกอันนี้กรอกช่อง password นะครับ มันก็จะขึ้นเตือนมาว่าคุณยังไม่ได้กรอก password นะครับ แต่ถ้าสมมุติเรากรอก password แล้ว แต่เราลืมกรอกช่อง username นะครับพอเรากดตกลงมันก็จะขึ้นเตือนว่าคุณยังไม่ได้กรอก username อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เรามาหน้า main menu นะครับ แล้วก็เราสามารถ คัดลอก label ตรงนี้มาได้ครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ แต่เราจะเปลี่ยนว่า เมนูหลักนะครับ เราก็จะวางลงมาอีก3อันนะครับ label มาอีก3อัน อันนี้ก็จะเขียนว่าสินค้าเข้านะครับ สินค้าออก และอันนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็น สินค้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็นะครับให้เรากด Picture Box ลงมานะครับ แล้วก็ให้เราหารูปนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้าเข้าสินค้าออกสินค้าทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เราหารูปภาพที่มันเกี่ยวข้องกัน ให้เรากดตรงนี้นะครับตรงช่องนี้แล้วก็ Choose Image นะครับ แล้วก็กด Local Resource นะครับ กด Import เข้ามานะครับ แล้วก็กดโอเคเลยนะครับ ตรงนี้ให้เราปรับเป็น Zoom นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ขึ้นมาได้นะครับ แล้วเราก็กดมาเปลี่ยนรูปเอาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl C Ctrl V อีกครั้งนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนรูปเหมือนเดิม เป็นสินค้าทั้งหมดนะครับ อย่างนี้นะครับ EP นี้ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณครับ